ครับผม สวัสดีครับพี่น้องบองป่ายครับผมผมชารีน้อยแอวสว่าน มื้อนี้สิมาสอนไล่โน้ตแคนนะครับว่าแต่ละเสียงอยู่ตำแหน่งใดแน่ อ่าจะมีอยู่เจ็ดเสียงโดเรมีฟาซอลลาทีเนาะครับเนาะ ตามเสียงแล้ว มาเบิ่งครับ แคนก็สิมีฝั่งซ้ายกับฝั่งขวา ฝั่งซ้ายและฝั่งขวามือ ฝั่งซ้ายตามภาษาอีสานคือแพซ้าย ฝั่งขวาเขาเรียกว่าแพขวานะครับ อันนี้เป็นแคนแปด คีย์ จี นะครับผม อ่า เสียงก็จะมีโดเรมีฟาซอลลาที มาดูการประจำตำแหน่งของแต่แต่ละด้านแพซ้ายแพขวามือเราจะอยู่ตรงไหน แพซ้ายเป็นแคนแปดจะมีอยู่แปดลูกนี่ครับ ลูกที่หนึ่งลูกที่สองลูกที่สามลูกที่สี่ลูกที่ห้าลูกที่หกลูกที่เจ็ดอ่าลูกที่แปดเหมือนกันครับ ฝั่งขวาก็เหมือนกันครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอ่าทีนี้มาดูเสียงนะครับ มาเบิ่งเสียงเลยครับพี่น้องมานี่เสียงโดอยู่หม่องใดใส่นิ้วใดกด มาเบิ่งครับ เสียงโดสูง โดสูงที่ใส่นิ้วโป้งซ้ายเฮาอ่าแพ้ทางซ้ายเป็นนิ้วโป้งซ้ายเฮากดลูกที่หนึ่งครับ ตรงนี้ครับลูกที่หนึ่งเลยเป็นเสียงโดสูงครับอ่าต่อไปโดต่ำอยู่ฝั่งแพแพขวาเฮาฝั่งซ้ายฝั่งทางขวามือเฮาครับ แพทางขวาครับ ลูกที่สองนะครับ นี่นับเลยหนึ่งสองนี่เป็นเสียงโดต่ำครับอ่าต่อไปก็จะเป็นเสียงเรนะครับ เสียงเรอยู่ตรงไหน มาดูเสียงเรต่ำก่อน เรต่ำจะอยู่ทางแพซ้ายมือเฮาจะอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับ ลูกที่เท่าไหร่ครับ มาดูหนึ่งสองสามลูกที่สามนะครับ เสียงเรต่ำอ้าวเรสูงอยู่ใส่บาทใช้นิ้วอะไรครับ ใช้นิ้วชี้นะ ใช้นิ้วชี้กดอ่าเป็นเสียงเรต่ำต่อไปลูก <laughs> ลูกกันต่อไปเสียงเรสูงอยู่ฝั่งขวามือเราครับเรสูงอยู่ฝั่งขวามือเราเด้ออยู่ลูกที่เท่าไหร่มาไล่มาไล่ดูครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกอยู่ลูกที่หกครับพี่น้องอยู่ลูกที่หกคือเสียงเรสูงเด้อใส่นิ้วหยังครับลูกที่หกใส่นิ้วนางครับใช้นิ้วนางของเรานะครับกดลงไปเป็นเสียงเรสูงครับอ่าจากเรก็จะเป็นมีทีนี้เสียงมีเอามีต่ำก่อนมีต่ำอยู่อยู่ฝั่งซ้ายครับแพซ้ายแพซ้ายมือเขาครับอยู่ฝั่งซ้ายมือเราลูกที่เท่าไหร่มาดูกันหนึ่งสองสามสี่อยู่ลูกที่สี่นะครับเสียงมีต่ำอยู่ลูกที่สี่ใช้นิ้วอะไรกดใช้นิ้วนาไอ้นิ้วกลางนะครับนิ้วกลางเขานี่โอ้ยใช้นิ้วกลางนี้ด้วยครับกดลงไปครับใช้นิ้วกลางของเรากดลงไปประจำตำแหน่งคือนิ้วกลางนะครับเป็นเสียงมีต่ำ อ่าทีนี้มีสูงอยู่ใส่ไป มีสูงอยู่ตรงไหน อยู่ฝั่ง แพขวามือของเราอยู่ฝั่งขวามือเฮา ลูกที่เท่าไหร่ ลูกที่ เจ็ดนะครับมาไล่ดูครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อยู่ลูกที่เจ็ด ใช้นิ้วนางนะครับนิ้วนางฝั่งขวามือเราครับกดลงไปครับ เป็นเสียงมี เป็นมีสูงนะครับ ต่อไปเสียงฟาครับเสียงฟาจะอยู่ทางแพซ้ายเราทั้งหมดเลยทั้งสอง สองเสียงเสียงต่ำกับเสียงสูงนะครับ อยู่ฝั่งแพซ้ายเขาเลย ใช้นิ้วหยังครับ เสียงต่ำใช้นิ้วหยัง มาเบิ่งครับเสียงต่ำจะอยู่ลูกนี้ลูกที่เท่าไหร่ครับไล่เบิ่งครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ลูกที่ห้านะครับ ลูกที่ห้าจะเป็นเสียงฟาต่ำใช้นิ้ว กลางนะครับ ฟาต่ำทีนี้ฟาสูงจะอยู่ลูกที่ เจ็ดนะครับลูกที่เจ็ดนี่ไล่มาเลยครับนี่ ลูกที่เจ็ดใช้นิ้ว นางนะครับกด อ่าเฮ้ยบอกผิด โอ้ย ลูกที่เจ็ดอยู่พี่ <laughs> กดผิดนี่นี่ลูกที่เจ็ดอยู่พี่ครับ นี่เด้อนี่เด้อลูกที่เจ็ดเสียงฟ้าสูงอยู่นี่เด้อครับเด้อมันบ่ผิดเอาใหม่เอาใหม่อ่าฟ้าต่ำอยู่ลูกที่ ห้าใช้นิ้วกลาง ฟ้าสูงอยู่ลูกที่เจ็ดใช้นิ้วนางแพด้าน ซ้ายมือเรานะครับต่อไปเป็นเสียงซอนทีนี้เสียงซอนจะมีอยู่สามลูก อ่าสามลูกแต่จะมีอยู่แค่สองเสียงคือเสียงต่ำกับเสียงสูงครับ มาดูฝั่งขวามือเสียงซอนฝั่งแพแพขวามือเราก่อนว่ามันอยู่ลูกที่เท่าไหร่ อ่ะไล่เลยครับหนึ่ง สอง สามครับเสียงซอน เสียงซอนต่ำครับจะอยู่ที่ลูกที่สามฝั่งขวามือเรา ใช้นิ้วอะไรครับ ใช้นิ้วชี้นะครับประจำตำแหน่งนี่อ่าเสียงซอนอยู่ลูกที่สามนะครับซอนต่ำอยู่ที่สามนะครับใช้นิ้วชี้ ฝั่งซ้ายมือเราก็จะมีเสียงซอนอยู่สองเสียงเสียงต่ำกับเสียงสูงเหมือนกัน มาดูครับเอาเสียงต่ำก่อนจะอยู่ลูกที่เท่าไหร่มาไล่ดูครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อยู่ลูกที่หกครับใช้นิ้ว นางนะครับใช้นิ้วนางกดลงไปครับ ประจำตำแหน่งนิ้วนางเราจะอยู่อย่างนี้เลยครับ อ่าลูกที่หกกับลูกที่เจ็ด อ่าเรากดลูกที่หกลงไปเป็นเสียงซอนต่ำ เสียงเหมือนกันเลยกับฝั่งแพขวามือเรา อ่า เสียงซอนต่ำ เสียงซอนสูงอยู่ไหนครับ อยู่ลูกสุดท้ายครับ ลูกที่แปด นี่สะแนนเฮา ลูกที่แปดครับ ใส่นิ้วก้อยซ้ายเฮา กดลงไปครับ กดมันลงไป จะกลายเป็นเสียงซอนสูง จากซอนแล้วก็จะเป็นเสียงลา เริ่มจากเสียงลาต่ำก่อนเลย ลาต่ำ เราจะอยู่ฝั่งขวามือนะครับ นิ้วที่ประจำตำแหน่งลาต่ำก็คือนิ้วโป้งทางขวามือเรานะครับ ลูกแรกเลยคือตรงนี้นี่ อ้าว เสียงลาต่ำ ต่อไปเป็นลาเสียงลากลาง จะอยู่ลูกที่เท่าไหร่ มาดูครับ ไล่ไปเลย ลูกที่หนึ่ง ฝั่งขวามือนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ครับ เสียงลากลางอยู่ลูกที่สี่ ใช้นิ้วกลางนะครับ ประจำตำแหน่ง ประจำตำแหน่ง ใช้นิ้วกลางเป็นเสียงลากลาง ต่อไป เสียงลาสูงก็ยังอยู่ฝั่งขวามือครับ แผ่ขวามือเราเหมือนเดิม แผ่ขวามือเฮาเหมือนเดิม เป็นเสียงลูกสุดท้ายครับ เสียงลาสูงครับ นี่ลูกสุดท้าย ลูกที่แปด ใส่นิ้วก้อยขวาเฮานี่ครับ เป็นลาสูง ลาแล้วเป็นอะไรครับ เสียงสุดท้าย เสียงทีครับ เสียงที่เจ็ด เสียงทีอยู่ตรงไหนครับ เอาเป็นเสียงทีต่ำก่อน อยู่แผ่ซ้ายมือเฮาเด้อ เสียงทีต่ำ อยู่แผ่ซ้ายมือ ใช้นิ้วชี้นะครับ กดลงไป นี่ครับ ลูกที่สองเลยครับ ไล่ไปเลยครับ หนึ่ง สอง นี่ ลูกที่สอง นี่ เป็นเสียงทีต่ำ อ้าว ต่อไปครับบาทต่อไปเป็นเสียงทีสูงจะอยู่ฝั่งแพขวาหรือฝั่งขวามือเรา ฝั่งขวามือเรานี่ครับ ลูกที่เท่าไหร่ มาดูกันครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ลูกที่ห้านะครับ ลูกที่ห้า ผมจะใช้นิ้วกลางนะครับ นิ้วกลางประจำตำแหน่งเสียงทีตรงนี้นะครับ กลางขวามือเรานะ นี่ลูกที่ห้านะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเป็นเสียงทีสูงนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็บรรยายยาวเนี่ยสิเก้านาทีแล้วครับ ไล่ไปครับ โดเรมีฟาซอลลาทีอ่า โดเรมีฟาซอลลาที ถ้าเราได้โน้ตแล้วต่อไปเราก็จะไปอ่านโน้ตให้มันได้นะครับเหมือนเป่าตามเทคนิค สำหรับคลิปต่อไปว่าสิเฮ็ดไลฟ์อ่านไลฟ์สุดแน่ครับให้ฟัง ฝากติดตามด้วยครับเด้อ ฝากติดตามฝากกดดอกกดไลค์ด้วยครับเด้อ ฝากส่องสีฟ้านำเด้อครับส่องสีฟ้าสีน้ำเงินผมครับ อ่า ชาลีศรีชัยยานะครับผม ชื่อช่องน้ำเงินของผมนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ